สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารัก สารคดีเสียงหล่อวันนี้ขอนำเสนอเจ้าตัวนี้ตะขาบ เอ้ย นักล่ายามค่ำคืน มันมุ่งร้ายต่อบางอย่างนั่นคือหนูน้อย <laughs> เอ้ย หนูน้อยที่อยู่ตามบ้านเรือนนั้นถูกวางกับดักจากกาว แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มันคือเจ้าตะขาบตัวนี้ดูสิครับ ตะขาบตัวนี้หมายมั่นว่าจะจัดการกับหนูน้อยที่อยู่ตรงหน้า มันพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง หนูน้อยที่หวาดกลัวจากตะขาบกลับโดนจู่โจม แต่ทันทีที่มันจะโดนจู่โจมนั้น เจ้าตะขาบกลับต้องเจอกับบางอย่างนั่นคือกาวดักหนู <laughs> เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องดีสำหรับเจ้าของบ้าน เพราะว่ากาวดักหนูนั้นสามารถดักหนูได้ และก็ดักตะขาบได้ด้วย ซึ่งแน่นอนถ้าตะขาบตัวนี้หลุดรอดไปนั้น มันอาจจะทำอันตรายต่อผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็ต้องระวังด้วยนะครับ หน้าฝนแบบนี้อย่าลืมระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะทุกคนอ่ะเฮ้ย <laughs> จุ๊บจุ๊บ